เรามาดูสายตัวอย่างอันแรกกันนะครับ อันแรกเป็นสาย ดับเบิลยู เค ซี สี่จุดห้า ที ขีดสอง slash ที อี แอล นะครับ ตัวสเปคมันก็คือเป็นปลั๊กข้องอนะครับห้า pin ห้าสาย ความยาว สอง เมตร แล้วก็วัสดุเป็น พี วี ซี วัสดุ พี วี ซี ก็คือเป็นวัสดุของสายที่ติดมากับเซ็นเซอร์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็เหมือนกับสามารถแทนกับ สายเดิมได้เลยนะครับ ถ้า ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นสาย พี วี ซี ก็ใช้อันนี้ นะครับ ลักษณะมันจะเป็นมันวาวนะครับ พื้นผิวรูปดูเนี่ยจะรู้เลยว่าอ่ามันเป็น พี วี ซี มันวาวนะครับ เหมาะสำหรับ งานที่เป็นงาน indoor เนาะนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปรุ่นต่อไปนะครับ มีสาย พี วี ซี แล้ว อันนี้จะเป็นตัวอย่างของสาย พี ยู อาร์ นะครับอ่าเราดูเฉพาะสายนะครับ สาย พี ยู อาร์ เนี่ยมองเปรียบเทียบกันนะครับ เบื้องต้นถ้าสังเกตดีๆเนี่ย สาย พี ยู อาร์ จะ อันนี้สาย พี ยู อาร์ เนาะ จะ ขุ่นกว่านะครับ จะขุ่นกว่า แล้วก็เวลาลูบเนี่ยอาจจะมีการสากมือสากนิ้วนะครับ เล็กน้อย เออ อันนี้ก็เหมาะสำหรับหน้างานที่เป็น เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะครับ แล้วก็มีประกายไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะทนได้นะครับ ต่อไป ไหนๆก็ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ตัวอย่างเป็นตัวอย่างของสายที่เรียก extension cable หรือว่าเป็น double end closed ก็คือมีทั้ง สายเป็นปลั๊กนะ เป็นปลั๊กตัวผู้แล้วก็ตัวเมียในตัวเดียวกัน อ่า เป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างหนึ่งก็ไปเสียบกับเซนเซอร์ อีกข้างหนึ่งก็อาจจะไปเสียบกับพวกรีโมท ไอ โอ นะครับ หรือว่าไปเสียบกับ เครื่องจักรหรืออะไรที่เป็น plug and play อยู่แล้วก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องไปไว้สายอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ต่อไปเป็นสายสำหรับ งาน Profibus Profinet นะครับ อ่า นี่เลย เป็นข้างหนึ่งเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า เนาะ อีกข้างหนึ่งเป็น เอ็ม แปด ครับ ก็สำหรับ ใช้กับงาน Profibus Profinet นะครับ ก็สั่งมี สอง เมตร ห้า เมตร สิบ เมตร สั่งตามยาวได้เลย ตามความยาวได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสายตัวอย่างเนาะสั้นๆนะครับ ข้างหนึ่งก็เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ คราวนี้มาดูเฉพาะตัวที่เป็นปลั๊กดีกว่านะครับ ตัวเฉพาะที่เป็นปลั๊ก อ่า ตัวแรกที่ให้ดูเป็นขนาด เอ็ม สิบสอง ตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ห้า พินนะครับ ห้า พิน ใช้ได้ดีกรณีที่ลูกค้า อ่า อยากจะไปวายสายเอาเองนะครับ เวลาเอาไปขายลูกค้าก็จะ เอ้ย เอาไปใช้ลูกค้าก็จะเนี่ยครับ เอาไป เอ่อ ใช้ขันน็อตสกรูนะครับ เพื่อล็อกสาย เอาสายใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับ แล้วก็ล็อกแล้วก็ปิดนะครับ จะเอาสายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น อ่า บี แปดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น บี เอส ห้าหนึ่งสี่สาม อ่ะตัวนี้จะเป็นมีตัว S เนี่ยก็คือเป็นตัว ตัวผู้นะครับแล้วก็ลักษณะจะเป็น เอ็ม แปด นะครับลองบิดออกมาลักษณะการใส่ เหมือนกันเลยนะครับ อ่าครับ ตัวนี้ สามพินนะครับก็จะมีสามขั้วให้เสียบ อ่าครับประมาณนี้นะครับ